ครับพี่น้องครับโอ้ยหนามูอยู่เลยพี่น้องเอ้ย หนาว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  ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มครับพี่น้องป้ายก็บ่ทันได้เปลี่ยนใหม่ อ้าวอยากจะสื่อให้ท่านเห็นว่า อยากจะสื่อให้ท่านเห็นว่าวันพรุ่งนี้นะครับมอเตอร์เวย์เปิดนะครับ วิ่งฉิวเลยวิ่งฉิวเลย อ่านี้น้องโยเขาก็มาตัดหญ้าให้ตัดแต่เมื่อวานแล้วแหละ นะช่วงนั้นผมเข้าเมืองพอดีเขาก็เลยมาตัดวันนี้มาเก็บงานอีกเละเลย อ่า นี่จะไปมอเตอร์เวย์นะครับจะไปมอเตอร์เวย์ จากนี้ไปผมว่าไม่ถึงกิโลเนาะแป๊บเดียวแหละเนาะ ก็จะเปิดให้ใช้พรุ่งนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดเฉพาะรถสี่ล้อเท่านั้นนะครับ มอเตอร์เวย์หรือ M หก จาก โคราชถึงบางปะอินนะแต่พรุ่งนี้เขาใช้วิ่งถึงปากช่อง ช่วงรถติดมากๆก็จะเป็นช่วงลำตะคองนะแล้วก็ตรงนั้นนะสวยที่สุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองวิ่งนะครับ ท่านลองใช้ถนนดู พรุ่งนี้เปิดใช้แล้วครับไม่แน่นะว่าอาจจะวิ่งฉิวก็ได้พรุ่งนี้อาจจะลองอาจจะลอง มอเตอร์เวย์นะครับนะเริ่มใช้แล้วพรุ่งนี้ ถ้าท่านจะมาไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับ ถ้าท่านมาจากโคราชนะก็อย่าอย่ามามอเตอร์เวย์นะถ้ามาทางโคราชมาทางปักธงชัย ให้วิ่งบายพาสแล้วมาเข้าตรงไทยวัสดุนะครับ แต่ถ้ามาจากกรุงเทพมาจากสระบุรีนะ ท่านก็มามอเตอร์เวย์เลย พอผ่านตรงจุดตัดนะครับที่จะเข้าสีมุม นะ ผ่านมานิดหนึ่งท่านก็ออกคู่ขนานนะครับ ปักหมุดมาก็ได้นะครับเขียนคำว่าสวนตามความฝันโคราชปักหมุดมาเลย แป๊บเดียวก็จะถึงทางแยกเข้าบ้านทุ่งกระโดนนะครับ พอท่านแยกซ้ายลงมาก็จะเห็นโรงเรียนบ้านทุ่งกระโดนแล้วก็จะไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับ หลายท่านมาจากกรุงเทพนะครับมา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 เยี่ยมมาเยือนกัน ช่วงปีใหม่นี้คงจะปากันเยอะแหละนะเพราะโทรมาหลายท่านก็ ฝากนะครับนะฝากมา ฝากตรงนี้ก็แล้วกันมาจากกรุงเทพมาจากสระบุรี มามาจากทางโน้นนะ ก็ มามอเตอร์เวย์แล้วครับง่ายที่สุด ปักหมุดมาเลย สวนตามความฝันโคราชสวนตามความฝันโคราชปักหมุดมาเลยนะครับ แล้วท่านก็จะถึงไส้เดือนบุญรักฟาร์มซึ่งเป็นชื่อใหม่ ตอนนี้ผมกำลังเดินนะครับเดินเดินเดิน รอบๆฟาร์มเนาะ ที่ตรงนี้มันของชาวบ้านเขาเขาไม่ทำนาตอนนี้เขางดก่อน นะโยมันจะตัดรอบเลยนะเนี่ยว่าไป เดี๋ยวโยจะตัดรอบเลย นะ เสี่ยโยจะตัดรอบเลย ไปกันไม่ได้เดี๋ยวมันก็เด่นใส่ตา ขอบพระคุณครับผมศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์แปดเก้า